หาบุญกฐิน กองกฐินบ้านนาโพเนาะเจ้ากำลังเริ่มตั้งแล้ว เริ่มตั้งแล้วเจ้า
ยังเขานั่งแต่เฮิงพูน ได้แล้ว
นี่เพิ่นกำลัง ตั้งอยู่ที่ ปฐมสมบูรณ์นาโพเนาะเจ้าเนาะ เพิ่นมอบเงินมาแต่เวียงอันนี้เจ้า มอบโมทนานี่แหละเจ้า ของกฐินรวมบ้านนาโพ
เรียบร้อย
ยาเพิ่นมอบแล้วดิเรียบร้อย เพิ่นอยากขอภาพแน่เพิ่นว่า โยมเบิดก็อันแล้วดิ
จักล้านสิ
ห้าล้าน ห้าล้านเงินมาแต่เวียง แต่ว่าเงินใส่บาทต่างหากเงินใส่หม้อออมต่างหาก มันก็สิรวมหลายๆล้านอยู่
สอบหนึ่งเนาะ
อ่าสอบหนึ่ง แตกใส่เป็นเงินน้อยได้สอบหนึ่ง
สอบหนึ่ง
อ่าสอบหนึ่ง ใบงามก็ได้เนาะ
หมดทุก
โตเลย คนละซอง แล้วเนาะขั้นตอน มอบแล้วก็เริ่มตั้งกอง กฐินเลย แก่นุ่มแก่ อ่า ชนขับคานาแน่นเพิ่นก็เริ่มเข้ามาโมเนาะ ผู้ใหญ่บ้านฮับก้อนไหม ศิริวัฒน์เพิ่นบ่อยู่ละ